นะพรีเซนเตอร์เจ้าสัวครับ
ครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสมา อ๋อรอแป๊บหนึ่งครับพี่
รอ PPTV ด้วยค่ะ
ขอโทษครับ
แป๊บนึงนะครับ
ได้เลยครับ
ค่ะ
ขึ้นไลฟ์เหรอ
ครับ ครับ ครับ
โอเคไหม take สอง
เป็นขึ้นไลฟ์แล้วใช่ปะ ครับเจมส์ครับในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับในการเปิดตัว
โอ้วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับเปิดตัวแคมเปญของเจ้าสัวนะครับคือจริงๆเจ้าสัวนี่หลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แต่ว่ารอบนี้เขาก็พยายามที่จะ ทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามา แล้วก็เป็น snack ที่ดี แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเจ้าสัวนะครับ
ครับเห็นมันมีรสชาติต่างๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเป็นไงบ้างใช่ไหม
โอ้ได้ชิมทุกรสแล้วครับ ก็คือบอกเลยว่าก็ อร่อยทุกรสแบบเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเคยชิมกันก็คือเจ้าสัวข้าวตังหน้าหมูหยองที่เป็นแบบเป็น signature เรียกว่าเป็นต้นตำรับเลยเนี่ย ต่อมาก็จะมีแบบทั้งหน้าปูกุ้งหรือว่าปลาหมึกอะไรเงี้ยครับเรียกว่าหลากหลายมากๆที่ทำให้สมมุติว่าเอ้ยวันนี้อยาก feel นั้น feel นี้แล้วก็กินนั้นกินนี้ก็คือแบบเลือกได้หลากหลายมากๆครับ
วันนี้แฟนๆก็ได้ชิมด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้ใช่ครับผม วันนี้ก็เป็น Taste the Truth นะครับผมก็แฟนๆก็ได้มาชิมกันในงานเลย แล้วก็แบบทำแฮชแท็กไว้อะไรเงี้ย
มีรสอะไรบ้างนะครับเผื่อแฟนๆไม่รู้
โอ้โหครับมี 7รส
ไม่แบบว่ารสที่แบบเจมส์ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ย
เจมส์
ที่แบบว่าที่เจมส์ถูกปาก
จี
คือถ้าเกิดว่าแบบผมชอบมากๆเลยก็คือเป็นตัว
ถูกใจ
original ก็คือเป็นข้าวตังหน้าหมูหยองเป็นซองสีส้ม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบชอบก็คือเป็นหมูหยองพริกเผาอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็มีสองรสชาติใหม่ที่อยากให้ลองคือจริงๆก็มีทั้งปูกุ้งปลาหมึก แล้วก็สาหร่ายหมูหยองอะไรแบบ
อะไรนะเพิ่งคลอดเหรอเจมส์มันมีอะไรเพิ่งคลอดมาสองอัน
สองตัวที่เพิ่งคลอดเนี่ยก็คือปูผัดพริกเผา
แล้วก็หมึกเนี่ย
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวตังหน้าหมูหยองแต่ว่าเป็นผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ่า เออเรียกว่ามีประโยชน์เนาะแบบว่าใครกินก็แบบว่าอยู่ท้องได้นานเหมือนกัน
มีประโยชน์ครับ ใช่คือจริงๆมันไม่ได้ทอดนะครับหมายถึงว่ามันคืออบนะครับ ใช่ครับ
หาซื้อง่ายไหม
หาซื้อง่ายมากครับผมตอนนี้หาซื้อได้แบบทุกที่ทุกทาง
ที่ไหนเอ่ย
เรียกว่า ร้านค้าชั้นนำแบบ เกือบทุกที่เลยครับ แล้วก็ทาง7-Eleven ก็คือมีทั้งหมดเลย
เรียกว่าเจ้าสัวไปทั่วประเทศเนาะ
ครับ ครับผมมีทุกที่แน่นอน
ทำไมหวานขนาดนั้นล่ะ
อ่า
ครับ
Anniversary
สวัสดีครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็ hap ก็มันเป็นวัน hap anniversary ก็ลง happy anniversary กันนั่นเองครับ
ปีนี้เป็นยังไงคะรูปแรกของเรา
เป็นคือจริงๆก็คือลงหลายรูปแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงในแบบ message ว่าแบบ happy anniversary อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ปีนี้ก็ลง happy anniversary
ทำไมถึงเลือกรูปนี้ที่เหมือนเป็นการ
รูปไหน
อ๋อมันรูปแรก
แบบ ถ่ายคู่กันครั้งแรกใช่ปะ
อ๋อใช่ๆๆคือรูปเนี้ยเป็นรูปแรกที่ ผม ชอบเขาครับหมายถึงว่าแบบหมายถึงว่า ครั้งแรกที่เจอแล้วก็แบบก็ทักไปคุย
ค่ะ แบบเป็น love at first sight เลยเหรอคะรูปไหน
ครับหมายถึงว่าตอนนั้นไปทำงานแล้วก็
เออ
คือโฟมเขาก็อยู่ในกองอะไรเงี้ยก็เลย
ก็เลยได้เจอกัน
ใช่ก็ได้เจอกัน
เก็บไว้นานไหมจ๊ะรูปเนี้ยเพื่อจะเอามาลง5 ปีอะไรเงี้ย
เออ
นานครับ
เออแล้วต้องเป็นรูปที่แบบไปขอคนอื่นมาด้วยไหม เพราะว่าแบบเราเองก็อยู่ใน moment หน้าเซตตรงนั้นอะ
เป็น พี่ตากล้องครับหมายถึงว่าเป็นพี่
อ่า
DOP เขาแบบเขาถ่ายก็ถ่ายเบื้องหลังปกติอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายไว้ให้
มีส่งให้เขารู้ก่อนโพสต์ไหมคะว่าแบบเออเดี๋ยวแอนนี้จะลงรูปนี้นะ
ก็ จริงๆก็เหมือนแซวเล่นๆเปิดให้ดูเออเดี๋ยวลงรูปนี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเซอร์ไพรส์โฟมเหมือนกันป่ะเจมส์ที่เราลงอะไรอย่างเงี้ยลงรูปเนี้ยเป็นรูปแรกอะไรเงี้ย
จริงๆอันนี้เขาก็ เซอร์ไพรส์ไหมเหรอก็อาจจะเซอร์ไพรส์มั้งครับแต่ว่าก็ คือเขาก็ดูแบบดูปกติอะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างท้อนิดหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำไมคะ
ไม่คือไม่ได้มีอะไรให้เลยแล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ยครับ <chuckles> แยกแบบแยกย้าย
อ๋อ
<chuckles>
เพราะว่า
เพราะว่า
เราเพิ่งเสร็จจากบอลช่องสามเราไม่มีเวลาถูกปะ
เออ
จริงๆเป็นวันก่อนหน้านั้นวันก่อนหน้านั้นครับแต่ว่าตอนนั้นผมกำลังแบบไปเคลียร์เรื่องไปเคลียร์งานอื่นอยู่
แต่เขาก็โอเคค่ะพี่
เงียบไม่มีอะไรให้เหรอคะเจมส์
เคยซื้อให้ปีที่แล้วแล้วโดนด่าครับ <chuckles>
ทำไมอ่ะ
ก็บอกว่า มันแบบ มันแพงซื้อมาทำไมอะไรเงี้ยประมาณนั้นถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เลยแบบ
ปีนี้ก็เลยเอาคืนไม่ซื้อเลย
เออ ไม่ซื้อเลยอยากได้ก็บอกแล้วกัน
<laughs>
<chuckles> ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
พี่เจมส์ค่ะตอนนี้แฟนเราโดนถูกแบบว่าสื่อจับตามองเขาก็เขินไหมคะตอนนี้หายเขินยังหรือว่ายังทำตัวอยู่
ครับผม ก็ อ๋อคืออย่างวันนั้นนะคือเขาก็มาเล่าให้ฟังเขาก็บอกว่า ก็ทำตัวหมายถึงว่าคือเขาก็ไม่รู้จะแบบจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือเกร็งมากดูเกร็งมากแล้วก็บอกว่ายิ้มเกร็งมากอะไรเงี้ยครับที่เขาเจอนะครับ
เจมส์ขอย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่าโฟมบอกว่ารอให้แบบโฟมขอของเองอะไรเงี้ยแล้วเขามีขออะไรไหมว่าอยากได้อะไรไหมสำหรับปีนี้อะไรเงี้ย
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี
แล้วเจมส์จะมีแบบ plan ไปฉลองย้อนหลังอะไรอย่างงี้ให้กับเขาไหมอะ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนนั้นเลยครับ <chuckles> ใจ
แต่ปกติแล้วถ้าสมมติโอกาสดีๆแบบนี้พี่เจมส์แบบ คนไปทำอะไรกัน ข้าวไปเที่ยวต่างประเทศ
คือถ้าเกิดว่าก่อนอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบว่าไปกินข้าวนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่
แล้วพอเห็นรูปเขามี feedback ยังไงบ้าง
เออ
เขาก็บอกว่าก็ มีคนทักเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยครับว่าแบบเออลงรูปนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
รวมถึงพี่แอนทักมาด้วยไหมครับมีเพื่อนๆเราก็เหมือนพร้อมใจกันแห่มาแซวเหมือนกันนะ
ค่ะ เออ
ครับเพื่อนๆก็พร้อมใจแห่มาแซวครับแห่มาแซวแต่ว่าพี่แอนไม่มีพี่แอนไม่มี
แต่พี่แอนบอกว่าถ้าเกิดเจมมีข่าวดีจริงๆเขาจะไม่ใส่ซองให้เราเพราะว่าเรารวยแล้ว รู้สึกไงกับคำพูดนี้ครับของพี่แอน
มันก็เป็นสิ่งที่น่าช้ำใจมากครับ แต่จริงๆตั้งแต่วันนั้นผมได้ฟังแล้วแล้วผมก็คิดแผนมาแล้ว
อ่า
คือโอเคแบบถ้าเกิดยืนยันว่าจะไม่ให้อะไรเงี้ยผมก็จะไปขอคุณเอแทน
อ่า อ่า
ผมก็เตรียมแผนละ
เออ
สมมุติถ้าเกิดว่าเออแบบคุณเอครับแบบพี่เอครับอะไรเงี้ยแบบว่าจะไปขอพี่เอแทน
คือยังไงเราก็ต้องได้เงินจากเขาให้ได้
ได้เงินนี้เออ
ผม
ถึงไม่ได้จากพี่แอนโดยตรงก็คนใกล้ชิดพี่แอนเลย
ใช่คือทางไม่ได้ทางตรงก็ต้องได้ทางอ้อมครับ
เออ
เออ
จากคนคนนี้ผมต้องได้ครับ
เออ
เออ
ทำไมเหรอครับเพราะว่าเขาเล่นเราไปเยอะหรือยังไงครับพี่เจมส์
เออ
<laughs> ครับผม ก็ มันออกเป็นแบบลูกชังซะมากกว่าครับ
อ๋อ
มันก็เลยแบบไหนๆแล้วนะแบบแม่เอาสักที
อ๋อเป็นการทวงบัลลังก์ของลูกรักคืน
เรา
ครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกรักก็คงเป็นลูกชังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อาจจะส่งโฟมไปไงเพราะว่า
<laughs>
ก็
โฟมก็เป็นแบบลูกรักพี่แอนไงเออ
นะ เขาเรียกว่าอะไรน้องสะใภ้
แต่เออ
ใช่ก็เป็นลูกรักคือจริงๆพี่แอนแบบว่า เขามีลูกรักทุกคนนะครับที่ยกเว้นผมมาครับใช่
ค่ะ
แปลว่าตอนนี้ก็คือโฟมเป็นลูกรักมากกว่า
เศร้าจัง เออ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมแบบว่าแบบเวลาแบบมีใครไปใครมาก็คือผมก็คือแบบว่าตกกระป๋องไปก่อนแน่นอน
น้ำเสียงเวลาคุยพี่แอนคุยกับโฟมเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ถ้าคือเท่าที่ฟังก็น่าจะปกตินะหมายถึงว่าก็เขาก็คุยปกติกันอะไรเงี้ย
พี่พูดนี่น้อยใจไหมคะเจมส์
ครับ
น้อยใจไหมคะ
ไม่น้อยใจอยู่แล้ว
เออ
เออ
ไหม
อ่า
หยอกหยอกครับไม่น้อยใจไม่น้อยใจ
แล้วโอเคไหมกับตำแหน่งลูกชังเนี่ย โอเคไหม
<laughs> ก็ แม่เขามอบอะไรให้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะ
แต่เขาก็นึกถึงเราตลอดเลยนะไปออกกำลังกายหรือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
เออ ไป วิ่งอย่างงี้
เราเป็นคนแรกเลยนะเบอร์แรก
คือถ้าเอาถ้าคือถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วอะก็เจอกันอาทิตย์ละครั้งสองครั้งตลอดเลยแบบไปออกกำลังกายไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามลากคนอื่นแล้วคนอื่นไม่ ไปกับเขาแล้วไงใช่แล้วมีแต่เราเหลือเราคนเดียวอะไรเงี้ยที่ออกกำลังกายเช้าก็เออก็
อ่า
หลายๆคนก็ไปถามพี่แอนว่าเอ้ยคู่ไหนจะแต่งงานก่อนไหมแต่ว่าพี่แอนก็ไม่ตอบแต่หลายๆคนก็คิดว่า
เข้า
น่าจะเป็นครูเจมส์
เรา น่าจะเป็นเรานั่นแหละที่มาแรงแซงโค้ง
เป็นเราอะครับ
ในกลุ่ม
ผมไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าคู่อื่นเขาแบบเป็นยังไงบ้างยังไงบ้าง
เออแต่คู่เรามีคิดไหมครับ5 ปีแล้วเนาะเดินทางมากับความรักครั้งนี้
จริงๆมีคุย มีก็มีคุยกันไว้
คุยอันนี้เราคุยกันเองหรือว่าผู้ใหญ่คุยกัน
<laughs> หมายถึงว่าคุยกันเอง
อ๋อ
ว่าแบบมันจะเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่
เขาบอกไหมว่าเขาอยากแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไงหมายความว่าแบบคิดไว้ที่เราคุยกัน
คือมันยังไม่ได้แบบถึงช่วงที่แบบว่าแบบ fix มากอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ต้องลองคุยกันไปก่อนแล้วว่าอะไรจังหวะเวลาที่เหมาะสมอะไรเงี้ย
แต่ยังไม่ได้มีการคุยแบบผู้ใหญ่คุยหรือแซวเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อ๋อยังครับยัง
โอเค ครับขอบคุณครับ